สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United นะครับผมรีบอัปเดตให้นะครับเรื่องราวของเจาเฟลิกซ์นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นวันที่เปิดตัวอังเรโอนาน่านะครับซึ่งมีรายละเอียดนะครับตกลงกันที่55ล้านยูโรนะครับซึ่งดีลนี้เราจะมีอะไรหลายอย่างที่ต้องจัดการกันนะครับ เปิดตัวโอนาน่าวันนี้ แต่หน้าปกวันนี้เป็นเจาเฟลิกซ์ เมื่อคืนนี้นะครับในรายละเอียดเนี่ยก็มีการพูดกันถึงการยืมตัวนะครับ ธงของแอตเลติโกมาดริดได้ปักลงไปที่การปล่อยให้ยืมตัวนะครับ แอตเลติโกมาดริดลงทุนเนี่ยกับเจาเฟลิกซ์ไป112ล้านปอนด์วันนี้มูลค่าของเขาอะลดลงเหลือ85ล้านปอนด์ และไม่อยู่ในแผนการทำทีมผมย้ำอีกครั้งนะ ไม่อยู่ในแผนการทำทีมแล้วก็ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็ไปซ้อมนะครับกับดีแคไรส์ก็จะรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องราวของดิวเฟสล่างทองนะครับกำลังจะไปอยู่กับกาลาตาสลายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก่อนนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับหลังจากที่ได้มีการฝึกซ้อมกับดีแคไรส์นะครับแล้วก็ลาฟาเอล เรอัลเจาคอนเซโลนะครับเขามีการ test ร่างกายหลายๆอย่างนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ออกมายกย่องดีแคไรส์มากๆนะครับว่า เขาเนี่ยกำลังจะใกล้เป็นนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลใช่มันเป็นสถิติใหม่ของสโมสรอาร์เซนอล ไรส์เนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอกสารทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นวันนี้นะ วันนี้คือเอกสารเสร็จสิ้นบอกไว้กับแฟนอาร์เซนอลก่อนนะครับ และการซ้อมนะครับในการซ้อมกันเนี่ยที่โปรตุเกสนะครับเฟอร์นันเดสกล่าวนะครับมันน่าประทับใจนะที่ได้พูดคุยกับไรซ์ด้วย เราสนุกและทำงานหนัก ผู้เล่นบางคนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่มีสภาพร่างกายที่ดีตามอายุเนาะเฟอร์นันเดสเองเนี่ยนะครับ ในเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกันหลายครั้ง แต่วันนี้นะครับเขาต้องมาเจอกันที่สนามซ้อมแน่นอนเขาเลยบอกหลายเรื่องนะครับตัวของเฟอร์นันเดสกล่าวคร่าวๆว่า จริงๆแล้วอ่ะ อันดับแรกเลยอ่ะเขาเคยแนะนำให้เอริก เทนฮากเนี่ยเซ็นสัญญากับไรซ์นะแต่เขาก็ไปอยู่กับอาร์เซนอลละ แล้วก็ในการฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมที่ดี เป็นการฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็เชื่อกันว่านะครับคือจริงๆแล้วกำหนดการของบูโน่เนี่ยต้องเดินทางกลับแมนยูเนี่ยในสุดสัปดาห์นี้นะครับน่าจะเป็นวันเสาร์หรือว่าไงนี่แหละนะครับตามเวลาที่เขาจะกลับแล้วกันนะครับแต่ว่ามันมีเกมไม่แน่นะอาจจะกลับวันนี้ก็ได้นะครับ ก็โดยรวมนะครับเขาก็รู้กันแล้วว่าร่างกายของไรซ์ในการ test ร่างกายเนี่ยเป็นยังไงแต่บูโน่ก็บอกว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าเฟลิกซ์กันนะครับล่าสุดนะครับ สโมสร Manchester United ได้เปิดการเจรจากับเจ้าเฟลิกซ์ในรูปแบบการยืมตัวนะครับ รายงานระบุชัดเจนนะครับว่าเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยได้เจรจากับแอตเลติโกมาดริด MANCHESTER United ได้เจรจากับแอตเลติโกมาดริดเหมือนเชลซี ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยแมนยูเคยอยากจะยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์ในเดือนมกราคมแต่เชลซีได้ตัวไปนะ และเขาก็เล่น20เกมยิงไป4ลูก แต่ที่น่าเสียดายคือเชลซีจบอันดับ12แน่นอนครับพอตตัดสินใจไม่เลือกเจ้าเฟลิกซ์ นั่นก็คือโอกาสที่ Manchester United จะได้ยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์ในราคาที่เหมาะสม ถ้าผมจำไม่ผิดนะยืมเจ้าเฟลิกซ์ประมาณ8ล้านปอนด์ ประมาณ8ล้านปอนด์ถ้าผมอ่านข่าวเชลซีตอนนั้นน่ะยืมไม่แพงหรอก แต่ค่าเหนื่อยต้องจ่ายแพงซึ่งแมนยูจ่ายได้ ทีนี้ แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ได้ขยายสัญญานะครับตอนเซ็นสัญญาเนี่ยถึงปี 2027 แต่เขามีความสัมพันธ์ที่แย่กับซิเมโอเน่และไม่ต้องการทำถ้าซิเมโอเน่ยังคุมทีมอย่างนี้อยู่นะเขาจะไม่เล่นให้แต่ซ้อมได้ และแอตเลติโกมาดริดได้ตกลงแล้วว่าเขาจะปล่อย ทั้งขายปล่อยทั้งยืม แต่มูลค่าของเฟลิกซ์เนี่ยลดลงมาก ผมจะมาโฟกัสที่ปารีสก่อนหลุยส์ เอนริเก้ได้เคยยื่นข้อเสนอเจ้าเฟลิกซ์ไปแล้ว ที่ไปเล่นที่ปลาสเดอแปง แต่ผู้เล่นรายนี้ปรารถนาที่จะเล่นนะครับพูดเหมือนกับว่าเขาอยากเล่นในพรีเมียร์ลีก นี่คือจุดสำคัญเลย แหล่งข่าวจาก ABC เขาบอกว่า Manchester United เนี่ย ได้กลับมาทาบทามเจ้าเฟลิกซ์อีกครั้งหลังจากที่เขาไม่สามารถดึงตัวมาตอนเดือนมกราคมได้ มาพูดทางฝากฝั่งของเอริก เทนฮาก เอริก เทนฮาก เป็นหนึ่งในทีมที่ไล่ล่าเฟลิกซ์ในรูปแบบการยืมตัว เช่นเดียวกับนิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าและวูฟแฮมตัน ซึ่งก็ได้รับเครดิตเจ้าเฟลิกซ์เหมือนกัน เฟลิกซ์สามารถเลือก Manchester United ได้ และสามารถเลือกเขาได้เลือกขายได้ แน่นอนแมนยูมีงบประมาณที่จำกัดในช่วงเวลาของการเทคโอเวอร์ แต่ถ้า Manchester United นะครับได้ยืมเจ้าเฟลิกซ์นะ นี่คือศูนย์หน้าหมายเลข9คนใหม่ ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะมาก Manchester United ยังปักธงที่เคนอยู่ตอนหมดสัญญา และที่แน่ๆนะครับดีลของโคโลมัวนี่วิกเตอร์โอเซมเฮน ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันแพงเกินไปเหมือนกับ ดีลของรามุสฮอยลุนเมื่อคืนนี้ผมขึ้นหน้าปกให้แฟนแมนยูไปแล้วนะครับท่านไปดูย้อนนะ เดี๋ยวผมก็พูดอีกรอบนึงในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆฮอยลุนเนี่ย86ล้านปอนด์สถานเดียว แมนยูไม่มีเงินถึงในตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเกมต่อไปเกมอุ่นเครื่องกับโอลิมปิกลียงนะครับโอลิมปิกลียงแล้วก็ ในลียงเจอกันวันไหนนะน่าจะเร็วๆนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเจอวันไหนนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันผมไม่ได้เช็คตารางมาไงนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ที่แอตเลติโกมาดริด เขาลงทุน112 113ล้านปอนด์ ซิเมโอเน่ชัดเจน ดองเจ้าฟิลิก ไม่ให้ย้าย แต่ปล่อยให้ยืมตัวถึงแม้จะมีสัญญาแต่ก็รอดูผู้บริหารของแอตเลติโกมาดริดนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ซิเมโอเน่ทำไหมเพราะว่าการดองเจ้าฟิลิกเนี่ยไม่มีผลดีกับเขาหรอกเขาสามารถเอาเงินที่ขายจากเจ้าฟิลิกเนี่ย มาทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับถามว่าค่าตัว85ล้านปอนด์หรือประมาณ100ล้านยูโรวันนี้แมนยูแค่จ่ายไม่ได้นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โลเก้นะครับได้เปิดตัวกับบาร์เซโลนานะครับท่านต้องฟังนะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าแมนยูเสนอเงิน100ล้านยูโรให้กับเด็ก18ปีอะนะครับ คือมันมีข่าวมาว่าเอเย่นของวิกเตอร์โลเก้บอกว่าแมนยูกับสเปอร์ ยื่นเงิน100ล้านยูโรหรือมัน85ล้านปอนด์โอ้ยถ้าเขามีเงินขนาดนั้นจริงๆนะเขาเซ็นสัญญาดีลอื่นไปแล้วนะครับ คือมันเป็นบทสัมภาษณ์ของเอเย่นของวิกเตอร์โลเก้ แล้ว อยู่ๆโลเก้ก็ไปเซ็นสัญญากับบาร์ซ่า ในราคา26ล้านปอนด์เฉยเลยอ้าวก็ไหนว่าแมนยูเสนอ100ล้านยูโรไงทำไมไม่เอาล่ะ แต่ไปเซ็นบาร์เซโลนาและพอถ้าสมมติว่าจบ3อันดับแรกนะครับมีถ้วยรางวัลนะก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก52ล้านปอนด์ เพิ่มขึ้นสูงเป็น52ล้านปอนด์จ่าย26กลายเป็น52จ่ายเท่าตัว และค่าฉีกสัญญาโลเก้นะ428ล้านล้านปอนด์มีคำว่าล้านสองโอ้โห เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ428ล้านปอนด์หรือมัน500ล้านยูโรนี่คือสัญญาของวิกเตอร์โลเก้แมนยูกับสเปอร์ท่านคิดว่าเขายื่นจริงไหม คนที่ออกมาพูดก็คืออังเร เครรี ก็เป็นเอเย่นของวิกเตอร์โลเก้แหละนะครับสุดท้ายแล้วนะครับโลเก้ก็ซบบาซ่า คนนี้คือนิวโล้นทองคำนะครับผมเคยพูดไปแล้วนะ แมนซิตี้เมื่อก่อนเคยสนใจแต่เขาไม่เซ็นนะครับก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แมนยูเคยสนใจตามที่อ้างถึงนะ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของไอ้อะไรนะ ทาเรมี่อ่ะท่านจำได้ไหม เมดิทาเรมี่กองหน้าปอร์โต้ทีมชาติอิหร่านอายุ30ปีนะครับ เป็นดีลที่ใช้เงินน้อย แต่กองหน้ารายนี้ยิงประตูสม่ำเสมอมาก ตัวแทนของเทรามี่นะครับได้โพสต์ภาพนะครับในการได้คุยกับตัวแทนของ Manchester United ประเด็นสำคัญคือเขาต้องการกองหน้า แต่ Manchester United ตอนนี้นะเขาก็ทราบแล้วดีลของรามูสฮอยลุนเนี่ย เซ็นไม่ได้ละ แผนคือการเซ็นสัญญากับเทรามี่ ใช้เงินไม่มาก แล้วเทรามี่เองเนี่ย20ล้านยูโรหรือมัน17ล้านปอนด์เป็นเงินที่แมนยูจ่ายได้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องปิดดีลโอนาน่าในวันนี้แล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ โอนาน่าเนี่ยก็เดี๋ยวคือเขาทานอาหารกับ ผู้บริหารเมื่อคืน แล้วก็เดี๋ยวก็มาวันนี้นะครับคือสั่งลาแล้ว ประเด็นคือทาเรมี่นะครับถามว่าเป็นการตัวเลือกเซ็นสัญญากองหน้าที่ดีไหม ก็เขายิงไป80ประตูจาก3ฤดูกาลนะครับ36ประตู จาก68นัดให้กับทีมชาติอิหร่าน นั่นก็หมายความว่า2นัดเนี่ยยิงเกิน1ประตูด้วยซ้ำนะครับ ประเด็นสำคัญคือริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยเขามาพูดด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทราบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อทาเรมี่อ่ะผมเห็นด้วยนะสำหรับการที่จะหยิบโทรศัพท์มาคุยกับเอเย่นของเขา คุณต้องรู้จักเขาและคุณภาพของเขา แต่คุณอย่าพึ่ง ริโอกล่าวว่า จริงๆอ่ะ เขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากเลยแหละ เราใช้เงินลงทุนไม่มาก นี่คือทางเลือกสำหรับกองหน้าของเอริก เทนฮาก เทรามี่รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะยืมเจ้าเฟลิกซ์และจะเซ็นสัญญากับทาเรมี่ไหมรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิซันโดมาร์ติเนสกันนะครับวันนี้เรื่องราวของลิซันโดเนี่ยมีการพูดถึงนะครับว่าเกม pre-season เราเห็นลิซันโดเล่นละคือการกลับมาจากอาการบาดเจ็บระยะยาวเนี่ยลิซันโดได้ซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับ Manchester United และกลับมาลงสนามนะครับในเกม pre-season เนี่ยเป็นเกมครั้งแรกนะครับตั้งแต่เขาเนี่ยบาดเจ็บไปนะครับ ประเด็นสำคัญคือลิซันโดกล่าวว่า เขายอมรับเลยว่าการบาดเจ็บในช่วงสุดท้ายเนี่ยแน่นอนทำให้เขาต้องขยันและทำงานหนักมากที่จะต้องกลับมาในฤดูกาลใหม่ให้เร็วที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขามุ่งมั่นนะครับที่จะพา Manchester United ยกระดับ และเขาต้องการฟิตร่างกาย เขาเป็นคนแรกเลยที่เจอกับเมสันเมาท์ลิซันโดเนี่ยนะครับ เป็นคนที่แสดงความยินดีกับเมสันเมาท์เป็นคนแรกที่สนามซ้อม เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ลิซันโดเนี่ยนะครับฤดูกาลที่แล้วเล่น 45 นัด ฟิตร่างกายแล้วนะครับและเขาก็พร้อมที่สำหรับการเล่นนะครับก็เดี๋ยวมีเกมอุ่นเครื่องอีกนะครับเดี๋ยวเราดูผลงานเขาเนาะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับเราจะมอง2มุมนะแม็กควายอันดับแรก ถ้าในฐานะนักฟุตบอลแล้วเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ และเขากำลังจะโดนเอริก เทนฮากเนี่ยปลดออกจากการเป็นกัปตันทีมนะครับนักเตะอย่างแม็กควายวัย30 ปีนะครับก็ยังคงเป็นหนึ่งคนที่รับค่าเหนื่อยอยู่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถือว่าสูงนะ แล้วก็มาอยู่กับ Manchester United ในปี 2019 นะครับ80 ล้านปอนด์ก็คือเอาตรงๆอ่ะ คือวันนี้มูลค่าของแม็กควายเนี่ย ตอนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะขอซื้อ35 ล้านปอนด์แค่นั้นเอง และสัญญาเหลือ2 ปีแมนยูอยากจะปล่อยอยู่แล้วนะครับแต่เขาต้องการ50 ล้านปอนด์เวสต์แฮมจะยื่น15 ล้านปอนด์35 ล้านปอนด์ตอนนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมได้พูดอีกเรื่องนึงอีกด้านหนึ่งความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งของแม็กควายไม่ใช่สนามฟุตบอลแต่เป็นการธุรกิจ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คือเขาได้กำไรนะครับ ปี 2021-2022 เนี่ย 1.5 ล้านปอนด์ต่อปีนะ 1.5 ล้านปอนด์ต่อปีถือว่าเป็นกัปตันทีม Manchester United ที่เฟื่องฟูนอกสนาม ถือว่าทำเงินได้ดีเลยแหละ คือความสำเร็จจากกลุ่ม HM5 Limited คือเขาทำเป็นกลุ่มธุรกิจที่ขายกับบ้านนะครับ ปีนึงได้ 1.5 ล้านปอนด์นี่ก็อู้ฟู่เลยแหละนะครับฝรั่งเขาเขียนไว้นะ แล้วก็ในด้านอาชีพเนี่ยถึงแม้ว่าแม็กควายจะไม่ได้รับความสำคัญมากกับ Manchester United แต่ในด้านมุมมองด้านธุรกิจด้านนอกแม็กควายเป็นคนรวยเลยแหละ ก็ถือว่า ดีคนละด้านกระเป๋าสตังค์มี2ใบ ความหมายประมาณนี้นะครับก็แม็กควายกระเป๋านอกอ่ะโอ้โหดีมากเลยนะครับแต่ชื่อเสียงกับ Manchester United ไม่ค่อยดีแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็ได้พูดถึงเมสันเมาส์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้นะครับว่าหลังจากที่แมนยูลงทุนเมาส์24 ปีเนี่ยอันดับแรก ตัวของแฟรงค์แลมพาร์ดเขาบอกว่าให้รอเวลาการคืนฟอร์ม ความมหัศจรรย์ของผู้เล่นรายนี้ แลมพาร์ดกล่าวว่าเขาได้ทำงานกับเมาส์มาเนี่ยเขารู้เลยว่าเมาส์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติขยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือเขาทำอะไรได้ดีมากเลยแล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นจนสำเร็จ พูดง่ายๆคือเมาส์เนี่ยคุณต้องการให้เขาอยู่ที่ไหนอ่ะเขาก็อยู่ที่นั่นแหละ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทีม มุ่งมั่นมากแล้วก็มีการยกระดับคุณภาพ คุณจะต้องให้เวลากับเขาในทุกวัน แฟรงค์แลมพาร์ดกล่าวนะครับ อะไรก็ตามที่คุณต้องการให้เมาส์ทำเนี่ยเขาจะทำได้สำเร็จเลยแหละและเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับสติปัญญา ที่เขาอ่ะคุณต้องรู้ว่าเขาอ่ะทำงานอะไรได้บ้าง และการที่เอริก เทนแฮกพาเมสันเมาส์ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เขาใช้คำว่ารอการยกระดับ การเล่น รอเมาส์ยกระดับการเล่น แน่นอนครับปฏิกิริยาความสัมพันธ์ของเมาส์ แน่นอนเขาเข้ากับทุกคนได้รอดูผลงานในสนามนะครับสถานการณ์ของเมาส์จะยกระดับ Manchester United ได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอังเรโอนาน่ากันนะครับก็ตอนนี้นะครับ Breaking News ของ Manchester United เนี่ยปิดดีล ปิดแน่นะครับเพราะว่าตกลงกันไปแล้วนะครับ50ล้านยูโรบวกส่วนเสริม5ล้านยูโร55ล้านยูโรคือราคาที่โอเคละ ก็มันจริงๆเขาต้องการ60ล้านยูโรนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามนะครับราคา add-on น่ะก็พูดถึงอยู่ละเดี๋ยวให้เองนะครับ อังเรโอนาน่านะครับได้ทานอาหารมื้อค่ำนะครับที่มาเรโนร้านอาหารของบิเทเรโร กับฮาเวียร์ซานเนติ คือคุยกับซานเนตินะครับและซานเนติเองเนี่ยก็โอเค เขาก็บรรลุขั้นตอนสุดท้ายไปแล้ว แมนยูเนี่ยก็ให้โอนาน่าเนี่ยมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เมื่อคืนนี้ซิมิเน่ อิซากิเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ออกมาบอกว่าโอนาน่าเนี่ยย้ายทีมได้ผมก็พูดไปในข่าวเมื่อคืนนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมอ่ะ โอนาน่าเนี่ยไปได้เขายังสามารถที่จะย้ายทีมได้ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาอยู่กับเราอีก4ปีก็ตาม เขาจะเป็นผู้เล่นคนใหม่ของ Manchester United รายงานระบุว่าการปิดดีลโอนาน่านะครับก็ปิดไปละนะครับและที่แน่ๆนะครับ ธงปักที่51ล้านปอนด์เนี่ยมันมาใกล้50ละ ใกล้50ล้านปอนด์แล้วก็อันนี้สื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่าเวลานี้นะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะครับตัวของโอนาน่าเนี่ยกำลังจะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสำหรับการตรวจร่างกายใน step ต่อไป อีกอย่างหนึ่งนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับก็ยอมรับเลยว่า คือเขาเอาเงินของโอนาน่าเนี่ย ไปซื้อลูคาคูของเชลซีนะครับก็มันก็เลยเป็นงูกินหางอ่ะนะครับงูกินหางนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะว่ากันไปตามนี้ลูคาคูก็จะเป็นนักเตะใหม่ของ อินเตอร์มิลานแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟสล่างทองนะครับล่าสุดนะครับเฟสต้องการออกจาก Manchester United แล้วนะครับและสโมสรที่ทำดีลนี้สำเร็จก็คือสโมสรกาลาตาสลายนะครับ สโมสรกาลาตาสลายนะครับได้เปิดข้อเสนอแน่นอนแล้วนะครับ Manchester United เนี่ย ตอนนี้นะ กำลังคุยราคาใหม่ของเฟสล่างทอง เพราะว่ากาลาตาสลายมาในราคาที่ต่ำ <laughs> โดนละคืออย่างนี้ครับเฟสเนี่ยจะออกจาก Manchester United เมื่อกี้ผมพูดก่อนเลย แต่สโมสรในซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็ดำเนินการอยู่ แล้วก็ยังมีทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างฟูแล่มอ่ะเขาจะยื่น20ล้านปอนด์แต่กาลาตาสลายเนี่ยมาราคาถูกผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่เหมือนกันเพราะเขาไม่ได้บอกราคาไว้นะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือเฟสจะไปกาลาตาสลายอย่างนี้ดีกว่านะครับรอการปรับปรุงราคาแล้วก็ย้ายแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแอนโทนีเอรังกานะครับล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันกำลังเจรจากับ Manchester United ในการปิดดีล10ล้านปอนด์เอรังกานะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับคือแมนยูพยายามจะเพิ่มค่าตัวเอาตรงๆเลยคือแมนยูก็ต้องการเงินน่ะ ผมเอาข้อมูลจาก BBC Sport นะเขาบอกเลยว่าเอรังกาเนี่ยเขาแมนยูประเมินไว้ 15-20 ล้านปอนด์ละ คือเอเวอร์ตันจ่ายแค่10ล้านปอนด์เชื่อผมดิเดี๋ยวเขาไม่จ่ายถึงขนาดนั้นหรอก คือทุกอย่างต้องผ่านการต่อรองราคานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะชอนโต้นะก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมเหมือนกันจากลีสเดี๋ยวนะชอนโต้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะครับคือเอเวอร์ตันจะเซ็นสัญญากับเอลังกาใช่ไหม เขาก็สนใจชอนโต้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอลังกาเนี่ยที่ผมบอกไปอ่ะเอเวอร์ตันจะยื่นแค่10ล้านปอนด์ยื่นแค่10ล้านปอนด์ส่วนชอนโต้19ล้านปอนด์เอเวอร์ตันคงไม่ยื่นอ่ะก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของรามุสฮอยลุนนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยผมจะสรุปให้เร็วเลย เขาบอกว่าอันดับแรก อาตาลันตาของเงินสดอย่างเดียว85ล้านยูโรคือจบเลยไอจบทันที แต่ยูไม่จบ <laughs> คืออย่างนี้ครับ Manchester United เนี่ยพยายามใช้เงินที่เหลือจากการเซ็นสัญญากับโอนาน่าด้วยการเสนอพวกแม็กโทมิเน่ อามัดเดียโรซึ่งก็จะมีการประเมินค่าตัว ว่าเท่านี้เท่านี้นะ ปรากฏว่าในตามรายงานจาก The Athletic เนี่ย เขาบอกเลยว่าอตาลันตาไม่ต้องการเงินคือไม่ต้องการตัวผู้เล่นเขาต้องการเงินสด ถ้าจะเซ็นสัญญากับฮอยลุนเนี่ยผมต้องการเงินสดเต็มจำนวน นะครับคือเอาตรงๆเลยเขาลงทุนนะรามุสฮอยลุนเนี่ย15ล้านปอนด์ แต่เขาจะขาย85ล้านปอนด์เอาตรงๆนะ แล้วก็ มันเป็นราคาที่อตาลันตาจะขายก่อนหน้านี้เนี่ยเขาให้ยื่นราคา60ล้านปอนด์ก่อนแมนยูมีเงินไม่ถึงอยู่ละ อันนี้ธงใครก็รู้ เขารู้ว่าแมนยูเหลือ65ล้านปอนด์เนี่ยเขาจะขอ60ล้านปอนด์ก่อนตอนแรกนะแต่วันนี้เปลี่ยนใจขอจำนวนเต็ม85ล้านปอนด์ซึ่งเป็นไปไม่ได้สำหรับ Manchester United ในตอนนี้ อามัด เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการยืมตัว แล้วก็มีนักเตะบางคนบวกเงินนะครับเขาพยายามจะใช้เงินไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวขายเฟสขายหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดังนั้นนะครับเงินสดเท่านั้นนะครับที่จะเซ็นสัญญากับลามุสฮอยลุนและต้องเป็นตัวเลข85ล้านปอนด์นะครับ100ล้านยูโรเท่านั้นนะครับโอ้โหเจออย่างนี้เข้าไปนี่แต่รายละเอียดส่วนตัวเนี่ยรายงานของคริสวีเลอร์เขาบอกเลยว่ามันจบไปแล้วนะรายละเอียดส่วนตัวนะครับและอย่างหนึ่งแมนยูไปเซ็นสัญญาหลักร้อยล้านปอนด์ไม่ได้หรอกเพราะว่ากฎ Financial ยังคุมการเงินแมนยูอยู่นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันนะครับล่าสุดนะครับสโมสร Nottingham Forest นะครับกำลังจะต้องเคลียร์นะครับ เคเลอร์นาวาสนะครับซึ่งตอนนี้เขาอยากจะเซ็นนาวาสด้วยนะ แล้วก็อยากจะเซ็นสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันด้วย ทีนี้ปัญหาเรื่องเงินนะครับตอนนี้ดีนถูกประเมินไว้ที่20ล้านปอนด์นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็ยังไม่สามารถย้ายไปอยู่กับ Nottingham Forest ได้เพราะว่า Nottingham Forest เนี่ยสร้างเรื่องให้มันยุ่งเองนะครับเขาต้องการเซ็นสัญญากับเคเลอร์นาวาสต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะหลายๆคนในเวลาเดียวแต่กระเป๋าเขาอะ เงินอะไม่พอ นั่นหมายความว่าอย่างบางคนอะนะครับบางคนอะ24ล้านปอนด์เนี่ย ดีนใช้20ล้านปอนด์น่ะ แต่เขาก็มีประตูอยู่แล้ว แต่เขาก็อยากจะ เซ็นสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันไงเพราะว่าตอนนั้นดีนเจ็บใช่ไหมแต่ดีนนะทอมพอไม่เจ็บเป็นเหนียวมาก แล้วก็มีส่วนช่วยให้รอดตกชั้น ประเด็นคือ หลังจากนี้นะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่าดีนเฮนเดอร์สันเนี่ย ก็น่าจะเดินทางมาอยู่กับฟอเรสต์เพราะว่าโอนาน่ากำลังจะมานะครับก็ รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็ทราบละว่าการซ้อมกับดีแคไรส์เนี่ยสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงนะครับการเปิดตัวกับอาร์เซนอลนี่เปิดวันนี้นะเพราะว่าเอกสารทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเสร็จวันนี้ ไลท์จะเปิดตัวกับอาร์เซนอลในวันนี้นะครับบรูโน่ก็รู้แล้วว่าเขาก็มาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยแน่นอนเขาคือคู่แข่งสำคัญเลยแต่การฝึกซ้อมน่าประทับใจนะครับน่าประทับใจ ส่วนเรื่องราวของอาจาเฟลิกนะครับผมขึ้นหน้าปกในวันนี้เนี่ยก็ขอให้ได้ยืมตัวละกันเพราะว่าเปิดการเจรจากับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับการยืมตัวใช้เงินประมาณ 8-9 ล้านปอนด์ก็โอเคอยู่นะค่าเหนื่อยเจ้าเฟลิกเนี่ยแมนยูจ่ายได้สบายเป็นดีลที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากนะครับ ส่วน วิกเตอร์โลเก้เนี่ยเอเย่นเขาบอกว่าแมนยูยื่น100ล้านยูโรอ่ะมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงหรอกเพราะว่าตอนนี้ ก็ดูเอาเองละกันประเมินเอาเองเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของ ทาเลมี่ยังเป็นดิวกองหน้าที่ริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยบอกนะครับว่าน่าสนใจนะ80 ประตู 3 ฤดูกาลเนี่ยกับปอโต้เนี่ย ทีมชาติเนี่ย68 นัดยิง36 ลูกน่าสนใจมากสำหรับเจเรมี่17 ล้านปอนด์เองครับก็เซ็นขาดได้ เรื่องราวของ ลิซันโดมาร์ติเนสครับก็กลับมาซ้อมเขาบอกว่าเรเมสันเมาส์เนี่ยยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ แม็กควายถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในสนามฟุตบอลแต่ในด้านของธุรกิจเนี่ย โอเคเลย 1.5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับก็สุดยอดนะ โอนาน่านะครับปิดดีลที่ 50+5 และจะมีส่วนเสริมพูดคุยทีหลังอีกนะครับแต่จ่ายเงินก่อนเพราะว่าอินเตอร์จะเอาไปจ่ายค่าตัวลูคาคู เนี่ยที่เร่งๆกันอยู่เนี่ยแล้ววันนี้โอนาน่าเดินทางมานะครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะ แล้วก็เฟสล่างทองนะครับ กำลังต่อรองราคากับสโมสรกาลาตาสลายเพราะว่ากาลาขอซะน้อยอ่ะน้อยมากเลยนะก็ต้องคุยกันใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของดีเฮนเดอร์สันนะครับก็ต้องมาอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตามสูตรนะแล้วก็เอลังกาเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่กับ เอเวอร์ตัน10 ล้านปอนด์นะครับจะขอ15 ล้านปอนด์เฉยเลยเขาไม่ขายเขาไม่เพิ่มเงินหรอกเอเวอร์ตันอ่ะแล้วก็ลามูสฮอยลุนนะครับต้องจ่ายเป็นเงินสดนะครับปัญหาคือเงินสดมันแพงเกินนะครับส่วน อะไรอีกนะก็น่าจะหมดแล้วนะเรื่องราวการเทคโอเวอร์ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ เรื่องราวของ Manchester United ในเช้าวันนี้นี่ก็หมดเกลี้ยงนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ